สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ YouTube ครับ วันนี้มาดูการถอนมัน โอ้ทีมงานนี่คนงานเยอะมากเลย มาดู ทำทางก่อนครับ ถ้าปิกอัพ บรรทุกต้องทำให้มันเรียบครับ แต่ถ้าอีแตนนะไม่ต้องทำทางให้มันเรียบก็ได้ครับ มันเป็นสูตร ถ้ารถปิกอัพ ต้อง ทำทางให้มันเรียบครับ มันไม่เหมือนกันนะครับความใช้งาน ถ้าอีแตนนี่ ไม่ต้องเรียบหรอก โอ้คนงานเจริญแล้วไงไหม
ประมาณกี่คะแนนที่รู้เลยพ่อยัง
จะพามาชม แอล ซี สิบเจ็ด หนึ่ง แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด มาดูการถอนมัน แบบ มันๆเลยครับ โอ้รื่นเริงมากเลย ชุดนี้รื่นเริงมากครับพนักงานเยอะ เอาให้เสร็จวันเดียวนี่ สนอมจะนับ ดูสายโหดครับมาฟังเสียงวีด นี่มาตอบคอมเมนต์ว่าที่สายโบเลยจะพังครับ นี่ครับใส่มาจะเข้าสองปีแล้วครับ ยัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ พูดมากเลย ไปแบบฉลุยเลยครับ นะบางท่านว่าสายโบจะพังมัน มันอยู่ที่การดูแลด้วยนะครับเนี่ย เข้า จะเข้าสองปีแล้วครับเทอร์โบเนี่ย ยังใช้งานได้นะครับ เจ๋วมากเลย มาดูอีกครั้งหนึ่งครับ เสียงโบก็ทำงานปกติ นะครับ เจ๋วมากเลยนะครับ ฟิตฟาดฟิตฟาดเลยนะครับ กี่เฮาเอาหมดไทย นี่นายเบบกี่เคยตะโลกมือทมกี่เฮาเอาหมดไทย ดะจีอ้อยทมเลย ใส่ปุ๋ยอะไร
ใส่ระเบิดเขมร
ฮะ ใส่ระเบิดเขมร
อืม
เออเขาเห็นตำโลงใหญ่เขาเอาเรียกมา นายแบบ โอ้ อันนี้ทีมงานรื่นเริงไหม
รื่นเริง
อ๋อรื่นเริง อู้นี่คือแพรมันบ่
นี่แหละคือมัน
โอ้นี่คือแพรมัน
มันสบุนนะ
เอ้ย บัดจอ มึงมึงมึง
โอ้ยเจริญน้องเลย
อ๋อเจริญดองเฮ้ย
ดูบรอ
เออกี่อีกลง <laughs> โอ้ทีมงานรื่นเริงมากเลยนี่ นี่ครับ ซื้อมาจากกุ้ยอูนี่เลยครับ เนี่ยตามนี้เลยนะครับ ยังใช้งานได้สบายเลยนะครับ คันนี้ติดเองครับติดเอง โบติดเอง แจ๋วนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะ